มีไฟมีใจ อยู่กรุง
เป็นคนที่ส่งแรงบำรุง คนทุ่ง สู่งานศิลป์
เวทีแห่งฝัน ทอดผ่านมาถึงท้องถิ่น
คนลูกทุ่งติดดิน
เป็นศิลปิน ปีดาว
ความสัมพันธ์คือตัวเราใช่ไหม
เวทีบอกชื่อนี้มาจากไหน
นั่นคือความภาคภูมิใจสำหรับคนเป็นศิลปิน
ในวงการเป็นสะพานเชื่อมทางใจ
ศิลปะไทยสู่สากลตลอดกาล
สวัสดีนะคร
สวัสดีครับ
ับ ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่จากน้องครับ ขอบคุณพี่น้องแขกขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เป็นสักขีพยานในงานของเราด้วยนะครับ
โบแมนเฮ้ย
พ่อแม่บอก
พี่น้องนะร่วมฉลองย้อนหลังปีใหม่สนองแต้มสี
ที่ จุดมันไห่เนาะ
โอ้ยเมื่อไหร่กันเลย
เออก่อนอื่นข้าวเจอผู้ผ่านรุตราแต้มสีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสมุทรสมุทรครับ
เจอบอลท่านกิจสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สปูสกลครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านน้ำเด้อครับผมโอ้ยอีแม่ไข่มาแล้วมาแล้วขอบคุณครับนี่แหละก็เอิญมาเบิ่งหมอลำเป็นครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณและกำลังใจครับผม ครับมารอบไหนของอบอุ่นเพื่อเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะอยากบอกยังหลายดอกอยากฝากตอนผลงานการแสดงหน้าเวทีลูกหลานอีสานนครศิลป์มีแต่ความมวลความเสื่อนนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการโชว์ปรับโชว์ใหม่พี่น้องมีความสุขกับคำขึ้นอีกแล้วกันครับ
เอามาบอกหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องส่งขอช่วยส่งต่อไปกันแล้วกันครับ
เดี๋ยวพี่น้องมีความสุขครับ
มนเสียงลำเสียงแคนของอีสาน ดอกคูณบานเหลืองสวัยทั่วแก่นหอ